กระทรวงการคลังตอบย้ำอีกครั้ง สมาชิกครัวเรือนเกษตรกรที่ประกอบอาชีพอิสระสามารถยื่นขอรับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้ หากเคยถูกระบบตัดสิทธิ์ไป สามารถขอทบทวนสิทธิ์โดยกดปุ่มสีม่วง ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ ส่วนผู้ที่ยกเลิกการลงทะเบียนด้วยความเข้าใจผิด สามารถขอรับสิทธิ์คืนอีกครั้งได้ โดยใช้ปุ่มสีม่วงเช่นกัน ยื่นทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารจากกระทรวงการคลัง เกี่ยวกับการยื่นทบทวนสิทธิ์และการคืนสิทธิ์มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ นายรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าสำหรับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ในส่วนที่ผู้ลงทะเบียนอาจจะยังประสบปัญหาหรือไม่ได้รับความสะดวก ขอความกรุณาผู้ลงทะเบียนเข้าไปตรวจสอบสถานะได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อจะได้ทราบว่าท่านผ่านเกณฑ์และได้รับสิทธิ์หรือไม่ เพราะขณะนี้ระบบได้นำข้อมูลผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน สิบล้านหกแสน คนเข้าในระบบเรียบร้อยแล้วครับ นอกจากนี้ระบบจะมีการอัปเดตจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เป็นระยะตามผลการคัดกรองกลุ่มทบทวนสิทธิ์หรือกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ผ่านเกณฑ์และได้รับสิทธิ์เพิ่มขึ้นในทุกๆวันครับสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่มีปัญหาว่าเงินยังไม่เข้าบัญชี แสดงว่าบัญชีของท่านถูกปิด หรือไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีนานเกิน หนึ่ง ปีครับ หรือบัญชีของท่านไม่ตรงกับชื่อ นามสกุล เลขที่บัญชี หรือชื่อธนาคารไม่ตรงกับชื่อผู้ลงทะเบียน ผู้ลงทะเบียนสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาตรงปุ่มสีเหลืองเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินได้ ระบบจะตรวจสอบว่าบัญชีถูกต้องแล้วหรือไม่ และพร้อมโอนเงินให้ท่านในรอบการโอนเงินถัดไปครับ ซึ่งนายรวรนแนะนำว่ากรณีเงินไม่เข้าเพราะเลขบัญชีผิด อยากจะแนะนำว่าให้ทำผ่านพร้อมเพย์ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ก็จะหมดปัญหา และจะทำให้การโอนเงินสะดวกรวดเร็วและถูกต้องมากขึ้น นายรวรนกล่าวครับ สำหรับในส่วนของผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะเป็นเกษตรกร และเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ขอให้ท่านรอรับสิทธิ์ผ่านมาตรการเยียวยาเกษตรกรครับ ซึ่งมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่เป็นหัวหน้าครัวเรือนได้มีการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้ว และจะมีการโอนเงินให้ในช่วงของเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม หกสาม เดือนละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับส่วนสมาชิกครัวเรือนเกษตรกรที่ช่วยทำเกษตรกร และได้ประกอบอาชีพอิสระด้วย ท่านสามารถรับสิทธิ์เยียวยาตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกันได้ โดยหากท่านเคยถูกตัดสิทธิ์เพราะเป็นเกษตรกรสามารถขอไปยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ที่ปุ่มสีม่วงยื่นทบทวนสิทธิ์ครับส่วนผู้ที่ยกเลิกการลงทะเบียนด้วยความเข้าใจผิดเพราะคิดว่าเป็นการแก้ไขสามารถขอรับคืนสิทธิ์ได้อีกครั้งโดยใช้ปุ่มเดียวกันคือปุ่มสีม่วงยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมหกสามเป็นต้นไปครับทั้งนี้ยังมีผู้ลงทะเบียนในกลุ่มที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ขอข้อมูลเพิ่มเติมอีก เก้าแสน คนเลยครับซึ่งยังไม่ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม จึงขอความกรุณาให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยด่วนเพื่อประโยชน์ของผู้ลงทะเบียนในการได้รับเงินเยียวยาด้วยความรวดเร็วครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท ซึ่งหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ